นิคกี้พาวเวอร์ฟูลมายด์ ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ดีๆ เพื่อเพิ่มพลังใจ วันนี้ขอนำเสนอ เวทมนต์ 7 ประการของผู้หาเงินเก่ง ทุกท่านในที่นี้มีใครบ้างคะ ที่ทำงานแล้วก็หาเงิน แล้วก็เก็บเงินได้เก่งมากๆ วันนี้ลองมาดูนะคะว่า ทุกท่านจะมีเวทมนต์ 7 ประการนี้อยู่ในตัวท่านหรือเปล่า เวทมนต์ทั้ง 7 ประการนี้นะคะ มาติดตามกันดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง 1. จงทิ้งนิสัยทุกอย่างที่ทำให้คุณเป็นคนไม่น่าคบ ไม่ว่าจะเป็นการบ่นด่า บ่นพึมพำ นั่งด้วยท่าทางไม่เรียบร้อย การเยาะเย้ยถากถางผู้อื่น สวมใส่เสื้อผ้าสกปรก ไปนัดสาย หรือการเปลี่ยนใจกระทันหัน 2. อย่าลังเลใจที่ขอความช่วยเหลือ ร้องถาม อ้อนวอน ตามหา และขอร้อง มีผู้คนมากมาย ยินดีจะตอบคำถามและช่วยเหลือคุณเสมอ 3. จงพร้อมที่จะเสียสละเล็กน้อย เพื่อเป้าหมายเล็กๆ เสียสละมากหน่อย เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น ยอมอดนอนเพื่ออ่านหนังสือ ยอมทำงานนานหลายชั่วโมงเพื่อเก็บเงิน 4. จงบันทึกและเรียบเรียงข้อมูล ประวัติการลงทุน ไอเดียที่เกิดขึ้นกระทันหัน นามบัตร ชื่อเว็บไซต์ และรายการสินค้าที่จำเป็นต้องซื้อ แล้วเก็บไว้ให้เป็นระเบียบ สิ่งนี้จะกลายเป็นทรัพย์สินและคอยช่วยคุณได้ในเวลาเดียวกัน 5. จงมีเป้าหมายระยะยาว ถ้าขึ้นเขาต้องเงยหน้ามองยอดเขา อย่าหลงไหลไปกับอารมณ์ชั่ววูบ แต่จงหาคุณค่าที่คุณคู่ควร พร้อมรักษาไปชั่วชีวิต 6. อย่าคิดว่าต้องได้รับความรักความเมตตาจากทุกคน อย่าพยายามเอาใจคนอื่นเกินไป อย่าผูกชีวิตตัวเองไว้กับคนรอบข้าง เพื่อนแท้มีแค่2คนก็มากพอแล้ว แรงสนับสนุนของครอบครัวเป็นพื้นฐานของทุกสิ่ง จงเลิกคบกับคนที่มองโลกในแง่ร้าย แต่จงคบกับคนที่ดีกว่าคุณ 7. อย่าคิดว่าตัวเองมีเวลามาก การลงทุนถึงจะเริ่มต้นตอนนี้ก็ยังไม่สายเกินไป สิ่งที่เพิ่มขึ้นได้โดยอัตโนมัติมีแค่อายุ คนที่ยังอายุน้อย ยิ่งลงทุนเร็วขึ้น1ปี ก็ยิ่งรวยเร็วขึ้น1ปีเช่นกัน หวังว่าเวทมนต์7ประการของผู้หาเงินเก่ง คงจะเพิ่มทักษะในการหาเงินของคุณให้เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นในทุกวันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตาม ถ้าชอบและเห็นว่าเป็นประโยชน์ ขอให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ Nikki Powerful Mind ขอขอบคุณทุกท่านนะคะวันนี้ Have a Powerful Mind สวัสดีค่ะ